สวัสดีค่ะ นี่เป็นสวนสปริงเด้งดึงนะคะ เป็นสปริงเด้งดึงนะคะ อันนี้นะคะ ดุกดุยดุกดุยถ้าเราไม่มีบันไดก็เลยทำไม่ได้นะคะ นี่ก็เป็นสวน Pop Ears Pop Ears มันไกลเกินไปอะ ทำใกล้ๆเลยค่ะ โอเคค่ะ ในส่วนนี้ก็จะเป็นของสี่เหลี่ยมสายรุ้งนะคะ นี่เสียงแปลกนะคะ เสียงแปลกมาก ทุกคนเคยเป็นอย่างนี้หรือเปล่า บอกด้วยนะคะ คอมเมนต์ มันจะไม่ไกลสิ กลัวท่านผู้ชมไม่ได้ยิน โอเคค่ะ ตัดไปที่เราเตรียมของเสร็จแล้วนะคะ มาแล้ว นะคะ ก็เป็นส่วนในชิชชู่พันหัว อันนี้เราจะมาแบบแนะนำให้น้องๆไปเล่นกับพี่กับน้องได้นะคะ ก็ฉีกมาแบบนี้นะคะ แล้วก็แบบเอาไปทำที่จมูกมาแล้วไปเสริมจมูกมา มันตลกดี เดี๋ยวเราต้องพับไหมคะ พับใช่ไหมคะ ว้ายปิวไปแล้ว โอเค เสร็จแล้วค่ะ นี่นะคะ แต่ว่าใครมีก๊อตเทปก็ต้องแปะนะคะ เนาะ อันนี้จะเอาแบบ คางแตกอะไรแบบนี้ได้ ใช่ไหม ใช่ไหม นะคะ โน่มีชิชชูนะคะ ก็สปริงดึงดึงมาอีกครั้ง หนึ่งอันนี้ไปซื้อจากอโยธยาเลยนะคะ ก็ตอนนั้นโควิดซาอยู่ โควิดมาอยู่แต่ว่ามันซาไปแล้วนะคะ คือเขาไม่เล่าเรื่องโควิดแล้วหลังจากที่น้องคอมตายไปนะคะ แล้วก็เลยเดินทางไปงานแต่งนั่นเองที่อโยธยานะคะ ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นหัวใจเนี่ยแหละที่เล่นนะคะ เพื่อนให้มาให้เราฟรีๆนะคะ ไปยืม ไม่ได้ยืมนะคะ ขอค่ะ อันนี้น้องให้มานะคะ ไม่ใช่ เป็นอะไร ไม่ใช่เป็นหวัดเลยนะคะ เสียงดังไหม นี่ฉันว่าจะเชื่อสิ ว่าตาดา ว้าว เด้งมาเลยนะคะ อุ้ยเด้ง แม่ขอหอมหน่อย จุ๊บหนูจุ๊บหนูจุ๊บหนู ทำไมแม่ไม่จุ๊บเลย
จุ๊บแล้ว
โอเค นะคะ อันนี้ก็จะเป็นพี่หลาม เอามาไม่ได้ เอาพี่หลามอันนี้ละกัน พุงเปิด โอเค พี่หลาม พี่หลาม ขอตัวไปเอาพี่หลามก่อน มาแล้วค่ะ นี่เป็นพี่หลามของเรา มันคือใส่หัวได้นะ เนี่ยมันใส่หัวได้ แต่มันใส่ยังไงอะ ใส่อย่างนี้เปล่า ฉันเกิดมาเป็นคน ก็คือพี่ยูนิคอร์น นะคะ ถอดเอากัน โอเค นี่คือพี่ยูนิคอร์นนะคะ มาดูกันว่าเราจะเตรียมของอะไรอีก มาดูกันค่ะ สรุปว่าไม่ได้เตรียมนะคะ หมดแล้วค่ะ สำหรับวันนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ